อย่างครั้งที่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะแมนเชสเตอร์ ซิตี้มาเมืองไทยสั้นๆ เป็นแบบโชว์ถ้วยเนาะ
ครับ
เซอร์ไพรส์มากที่เห็นเจ้าหน้าที่สนาม เจ้าหน้าที่ทีม คุยภาษา Spanish กับนักเตะของเขา ถามว่าแล้วทำไมเขาไม่พูดภาษาอังกฤษใส่อยู่วะ
อ่า
พวกเราตกลงกันว่าในเมื่อเรามีสัดส่วนของนักเตะที่เป็นฮิสแปนิกคือคนพูดภาษาสเปนเยอะที่สุด เราจะเปลี่ยนภาษากลางของพวกเรา
อ่า
เฮ้ยแล้วคุณไม่รู้สึกอะไรอ่ะ
เฮ้ยเออเออ
แล้วทำไมต้องรู้สึกอะไร ก็ได้เรียนภาษาใหม่ไง มันมันคือคือ
everything เออ
คือแนวคิดที่มันมันพิเศษมากอะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังคิดว่า โอ้โห ยู เค บริเตนมันแบบ conservative ว่ะ
เออ
มันอาจจะผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมา
มันไปแล้วครับมันไม่ใช่อืม
มานานพอสมควรแล้ว มาไกลมากแล้ว
เอา ลองลองคิดลองคิดดูนะ สมมติว่ามีทีมบุนเดสลีกาสักทีมอะเราต้องเปลี่ยนแล้วเราพูดภาษาอังกฤษ ไม่เอาอะ <laughs> ไม่มีทางอะครับถูกไหม
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
คือคือเฮียไม่ได้บอกเยอรมันมันผิด
no way ไม่มีทาง
แต่ว่าด้วยจริตคนอังกฤษคือ
ด้วยวิถีอ่ะอืมอืมอืม
เอามา เอาได้แล้วมา เรามาลองทำกัน
อืมอืมอืมเปิดรับโดยที่ไม่ได้รู้สึกอ่าไม่ได้ตัดสินใจไปก่อน ไม่ได้ตัดสินว่ามัน
ไม่อคติ
อ่า มันถูกหรือผิด
ไม่อคติ
มันยังไม่ถึงวันนั้น เปิดรับมาก่อน ไม่ดีก็แค่ออกไป
เอาออกเออพูดได้ดีมากก็แค่ลอง
เอาออกแค่นั้นเอง อ่า